สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ดาวพาทุกคนมาดูไอเดีย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
นี่ที่บ่อที่บ้านดาวนะคะ
ป้าแต่ระวังนะในนี้มีแค่หลงเหลืออยู่
ขุดบ่อสระ ใหญ่กว้างเลย ไว้เลี้ยงปลานะคะ แต่ว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนมา
กดค้างอ่ะกดค้างไซส์ใหญ่
ฝนก็เยอะ น้ำก็เยอะน้ำหลาก ก็เลยมีการล้อมนะคะ นี่เอา
เอา
ตะข่ายสีฟ้านะคะ มาทำตอกไม้ไผ่ รอบบริเวณสระแล้วก็
นี่ปลากระ ใหญ่ได้แค่นี้
มัดด้วยที่รัดนะคะ บนล่างดักเอาไว้ไม่ให้ปลาหนีนะคะ แล้วเราจะปล่อยปลากันค่ะ
นี่หนู แล้วหนูก็จะเอาไปแบบทำให้แบบมีที่น้ำขึ้นมาทำให้น้ำเย็นๆ
มาค่ะวันนี้ไปซื้อพันธุ์ปลามาเยอะเลยนะคะ อ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ อย่าลืมเหน็กส้นที่ปลายมันด้วยนะคะ เหน็กส้นก็คืออาการที่เอาปลายมันนะคะขุดแล้วก็ซ่อนไว้ในดินแล้วก็เอาดินกลบนะคะ ทางภาษาอีสานเขาเรียกว่าเหน็กส้นค่ะ นี่เลยนะคะ วันนี้ก็ไปซื้อพันธุ์ปลามา
เอารีบมา
หลายชนิด เอาถุงมาลอยน้ำก่อนให้ปรับสภาพ นี่มาปล่อยตอนกลางวันเลยทีเดียว
มี
ผิวน้ำก็ร้อนๆอยู่นะคะ แต่รู้ว่า น้องจะรอดไหม
ดูเหมือนว่ามีนินบางตัวที่กำลังจะ
สระกว้างพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ตะข่าย สีฟ้า
นิ่งๆเนี่ย
ล้อมสระไว้เลยค่ะ
น้ำเย็นขึ้นมา นี่ เอ้ยอย่าไปใกล้ตะลิงเดี๋ยว โดนไม้เจาะ เดี๋ยวรั่ว
มีผู้ช่วยตัวเล็กนะคะ วันนี้ ลงไปจัดการปล่อยปลาชอบมากเลยเกินน้ำคลอง นี่เลยนะคะ พันปลาหลายถุงค่ะวันนี้
ปลานินคือไหลเนี่ย
ปลานิลปลาทับทิม ปลาเนื้ออ่อน ผู้ช่วย
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลากดคัง
ปลากดคัง
ปลาดุก
ปลาดุก
แล้วก็เอาช่อน
ตะเพียน
ปลาตะเพียนด้วยค่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเอามาลงน้ำให้เขาปรับสภาพนิดนึงโอ้ลอย
เนี่ยปลากดคัง
ตุ๊บป่องไปนู่นแล้ว
กดค้าง
ถ้าไซส์เล็กมันก็
หนูเอามันมา อย่าเพิ่งมันลอยไปตั้ง
มันลอยไปเองเดี๋ยว
มีแรดด้วย
เฮ้ยปลาเล็ด
มีแรดด้วย <laughs> มีปลาแรดด้วยนะจ๊ะ
ลุงขอปลาเล็ดหนึ่งตัว
ก็เลี้ยงในนี้แหละ
ก็เลี้ยงอย่างนี้แหละ
ก็ถอดรองเท้าเชียว
เฮ้ยหนูอยากเลี้ยงปลาเล็ดมากอ่ะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้แหละ
ปล่อยแช่ไปก่อนกิน
อามี่เอามันมาล้มๆมี่
จะถือไว้แถวนี้
นี่เราก็จะมาปล่อยปลากันนะคะ หลังจากเราทำ
อุ้ยบึกมันเริ่มตัวใหญ่แล้วอะ
ที่ล้อมปลาเรียบร้อย
ไซส์นี้ประมาณคอน้อย
ฝนมาคราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวค่ะปลาจะวิ่งหนีเดินหนีบินหนี
ก็ถือว่าใหญ่อยู่
<laughs> เบิ่งนะพี่น้อง มือนี่ ปล่อยปลา เลี้ยงปลานะคะ
อยากแตก
เอาถุงแรกเป็นอะไรตัวเล็ก
ลงปล่อยงี้เลยเหรอ
ถุงแรกเป็นปลาอะไรพี่อาม
ไหนมานี่
ปลาบึก
มาแล้ว
ไม่หนูก็กดลงให้อันนี้มันน้ำเข้ามา แล้วน้องก็จะค่อยๆออกมาทีละตัว ออกมาเร็ว ออกมา นั่นไงน้องออกมาแล้ว ลูกบึกอะเนี่ยโอ้โหรูปร่างเหมือนปลากระเนียง
เอา
ฉันเกลียดปลากระเนียง
โคตรเสียเลย ระวังมันตอดนะ
ไม่เห็นตัวมันเลยนะ
หนูไม่ชอบปลากระเนียง เป็นความส่วนตัว
ไม่ต้องไปถ่ายปาก
น้องเหมือนปลากระเนียงเลยอะ
ปลาไปปากถุงน่ะพ่อให้เห็นปากถุงหน่อย
เดี๋ยวนี่
ต่อไปจะเป็นน้อง
นี่วิ่งมาหา
อะไรเหรอ
มันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้มันตอดค่ะ
เออมันวิ่งมาหา
ร่าเริงได้บ่อใหญ่ร่าเริง
เออ
เหมือนกับช่วงแรกๆที่ปล่อยปลานิล
เดี๋ยวออกไปเพื่อนนู่นนู่นนี่อุ้ยอุ้ยพี่ดาวมันขึ้นมาผิวน้ำสวยเนาะ ให้มันวิ่งเข้าหาร่มอ่ะ
ต่อไปถุงดุกนะลุงเพราะว่าน้องดุกดูเด็กดิ้ง เอ๋ป้าเห็นปลานิลแล้วจะสวยกว่านี้
อันนี้ชื่อป้า
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกนะคะ ไปลงเล่นน้ำโอ้โหตีลังกา
ดุย ไม่ออก
ตลบ
นี่
มา
ออกแล้วออกแล้ว เอ๊ะ
ปลาบึกจะเป็นปลาบึกยักษ์ในอนาคตโอ้ปลาฉลามน้อย
ต่อไปเป็นน้องดุกพอน้องดุกเริ่มมานี้แล้ว อึ๊บ
นี่ไงนี่ไงโอ้วิ่งเพ่นพ่านเลย
วิ่ง
<laughs> หนูจะมานี่ทุกวันเลย
นู่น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 
นี่น้องดุกเอาไปป่น
อยู่ดีๆนะลูกนะโตไวๆนะต้องบอกเขาด้วย
จะได้จับกิน
หนู เขาพูดอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมโตพูดดีๆ
ก็ได้จะได้เลี้ยงแบบสวยงามตัวสวยๆเอาไปประกวดได้รางวัลที่หนึ่ง
นี่ปลาอะไร
อันนี้ดุก อันนี้ปลาดุก
ดุกเหรอเอามาเท่าไหร่นะพ่อ
เด็กเอามาเท่าไหร่ลืมเลย
100เหรอ100หรือ200
200 300 300
300
อุ้ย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 
อือหือสนุกสนานเลย
ดูดิ อุ้ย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  ออกไปเร็ว ออกไป
สนุกสนาน
ปลาดุกปลาดุกเต็มเลย จะกัดจี น้องยังไม่ออกจากมือหนูเลย และน้องก็อยู่ เปิดถุงแล้วก็ลอง มาดูกันอุ้ยอุ้ยยาง อุ้ย
อุ้ยเอายางออกถ้ามันกินแล้วมันตาย
หนูรู้หนูจับไว้อยู่ยาง
นี่หยิบออกหยิบยางออก
หนูจับยางไว้อยู่ ปล่อยให้น้องออกมา
นะ
อันนี้เลือด อ่ะเอาเลือด
อ่ะเร็วๆลูกเร็วๆช่วยลุงแกะดิ
รู้สึกความคาวมันได้บังเกิด
นี่ช่วยลุงแกะดิ จะได้ไว
ปลาแรดหรือเหรอทำไมมันเหมือนปลาสลิดเลย เอออันนี้ตายละ
สลิดมันเป็นปลากินพืช ตายกี่ตัวสองตัวเหรอ
ใช่ที่งมเจอเมื่อกี้ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยงมเจอเมื่อกี้
เอาขึ้นมา
แต่ปลาแรดกี่ตัวลุง
300
300เลยเหรอ อันนี้ก็เดี้ยง
อันนี้ปลา
ไปไหนละ
แรดเหรอ ปลาแรดประมาณเท่าไหร่40
ใช่
20
นี่ดูดิสวยอ่ะ
มา เร็วๆรีบมา
นี่ไปเอาทับทิมมาทับทิมมันไม่ค่อยอึดนะเร็วๆ
มัน ออกซิเจนมัน
ทับทิมน่ะมันจะบอบบาง
ออกซิเจนมานานละ
มีตัวตายด้วยไอ้นิน เห็นคาถุงเลย
เขาก็ลดให้อยู่หรอก
อันนี้ยัง โอ้ดีดูดีเต็มเลย นี่อันนี้แรด ลองเผื่อเจอปลาตาย เอ้นี่ไงตาย
สี่ตัว
สองตัว ต่อไปก็นั่งทับทิมผู้บอบบางของเรา
แกะนั้นไว้รอเลยมี่
อันนี้ ตะเพียน
กระโดดดุ้งดิ้งกันใหญ่
ดูดิ
ดีใจไหมลูก
อันนั้นนิน
ไม่ไปไหนเลยอยู่แถวนี้
อุ้ย มีตะเพียนใช่ตะเพียนตาย ตะเพียนตายตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตะเพียนหรือว่าทับทิม
เอ้ยทับทิม
ฮะหลายตัวเหรอ
ทับทิม ไม่เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
ที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่านินนะ
มันนานแล้วไงนะ
ลอง แต่น้องตายมีตัวตายไหมอุ้ยปลาคาร์ฟชัดๆเลย ดูยังไงก็ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ไปไหน
มาเลย
สวยไหม
มา
สวย
เอาเร็วๆรีบแกะ
ถุงสุดท้าย
ให้ มันได้ ออกซิเจนเพิ่มออกซิเจนใน
อุ้ย อุ้ยดูดิน้องเหมือนปลาคาร์ฟเลยอะทับทิม
ตัวไหนมันแย่ไม่ต้องไปหยิบมันขึ้นมาให้มันตายเองช่างมันเผื่อมันฟื้น
ไม่หนูหา ปลานี้อยู่
บางทีมันแย่ด้วยออกซิเจน
อันนี้ตายยัง ไอตัวนี้ยัง อุ้ยหนูว่าตาย
ปล่อยเขาไม่ต้องไปช้อนขึ้นมามาก
หนูไม่ได้ช้อนหนู
เขาตกใจมือคนอย่าไปจับมาก
โอเคเราจับ
เขาไม่ได้ให้จับหรอกปลาเลี้ยง
โอเคอันนี้ตะเพียนหรือขาวลุง น่าจะตะเพียนปะ
ไหน นี่นะ
ใช่
ตะเพียน พ่อเจ้า
นี่คือสวยงาม เนี่ยหนูบอกแล้วปล่อยปลานิลปุ๊บแล้วมันจะฝอยขึ้น